เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของยายฉันเอง ยายเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของยายเมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมาก ตกเย็นทุกบ้านจะปิดประตูหน้าต่างกันอย่างเงียบงัน บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านก็มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านเงาไม้ใหญ่ๆ ราวกับซ่อนความเร้นลับอันน่ากลัวเอาไว้ ยายเล่าว่า ในหมู่บ้านนั้นมียายชราอยู่คนหนึ่ง แกชื่อว่าป้าทุม แกอยู่คนเดียวในกระท่อมเก่าๆ ซึ่งอยู่ริมทุ่งนา ไกลออกไปจากบ้านคนอื่นๆ ทุกคนในหมู่บ้านที่รู้จักป้าทุม แต่ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าไปใกล้กระท่อมของป้าทุมมากนัก เพราะว่าป้าทุมมีพฤติกรรมแปลกๆ ป้าไม่ค่อยพูดจา ไม่ชอบจ้องมองคนอื่นด้วยสายตาที่ลึก